โหวตโน่นโหวตนี่อ่ะ ไป2สุ่มอีก2โอเคไปลุย เอาเถอะเอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินสายการบินแอร์ไลน์นะครับมาที่ไรตายทุกทีนะครับผม
การตาย ถึงเพื่อนก็ตายแต่ผมก็ไม่ตายกัน
เอาละพี่กบเราจะลงไหนกันเอ่ย
นี่เราก็ ลง
เอาให้คลังแสงยึดได้ไปที่ค่ายกักกันไหมพี่
ไปแล้วหมดแล้ว
หรือจะไปที่หาดไปหาดบ่ ไปไหนนี่
ไม่หาตายเลยไปก็ไปหาเออไป
ไปไหนนี่
นี่เราลงเลย
โอ้
เราลง
โอ้มีคนโอ้มีคนโอ้มีคน โอ้ว้าวุ่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะเสียคุณจะเสีย
เออ
เราไป
ว้าวุ่นเลย ลงบนหลังคาแล้ว
นี่เราได้
ว้าวุ่นละว้าวุ่นละ
ไปเป็นสลิงแล้วเริ่ม
เห็นคนละเห็นคนละ
มีคนแล้วจะเห็นเหมือนกัน
วิ่งฟาร์มตลอดแต่อยู่ อ้าวเข้าหัวอ้าวล้มไป
เอาว่า น้องเก็บไปหนึ่งเดียว
เรียบร้อยครับล่วงเป็นมะม่วง
เฮ้ย โคตร โคตรรู้ว่ะ จอนี้
มันจะเอาไอ้ปืนนั่นลากหัวน้องอ่ะบูทแท็กเกอร์แน่ๆเลย เสียงแปะน่าจะใช่ไม่ก็ AC ไม่บูทก็ AC
เก็บไปสองอัน ไม่ใช่
ทำไมมาสองวะ
อุ้ยเจ็บสองเอ็ด
กลัวเจอสี่เด้พี่กบ
ฮะ
กลัวเจอสี่คนเด้
โอ้โหตะกี้ก็รู้แล้วว่ามากี่คนอ่ะ เฮ้ย
ทำไม
เก็บก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บนี้ไว้ก่อน ไปลงโน้นอะไรไหม
ไปดิไปไหนก็ไป ที่ชอบก็ได้ ศพคนเต็มเลยโกดังยึดได้แล้วพี่โกดังยึดได้แล้ว
ยึดเหรอ
โกดังยึดเอา
คุณยึดแน่นะ
ยึดแน่นอน 100%
โอเค เดี๋ยวฟาร์มของก่อนเอาของรวบรวมเดี๋ยวก่อน
โคบให้ด้วย อันตรายมากเลยแถวเนี้ย
เฮ้ย เหมือนจะมีประเด็น
ตั้งไอ้วอล
เหมือนจะมีประเด็น
ตั้งไอ้วอล
ไม่ตั้งไม่ตั้ง ตู้ คนเดียวคนเดียว
อะไร
สองคนสองคน
ไหวไหมพี่น้องยึดโกดังอยู่ สวย สวย
สองสอง
สวยสวยพี่จ่วย เยดอ แชโดว์ฆ่าไปสอง
2-4
2-4จริงดิ ไหวไหมพี่ไหวไหม
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวป่ะเฮ้ยพี่ AW
ของอยู่นี่
เดี๋ยวเราไป
ไปเอดงเอดอกเอาตัวรอดก่อน
คนอยู่ไหนอะคน
เรื่องผมรอด
พี่กบเท้าขึ้น
อยู่บนหัวพี่อ่ะ
อยู่บนหัวเหรอ บันไลแล้วถ้างั้น เอาจริงดิ ทำไมเรดาร์ไม่ขึ้น
ตายตาย
เท้าขึ้นอีกแล้ว <coughs> เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้อยู่บนหัวเลย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยมีสองตัวสองตัว
นั่นนั่นอยู่นู่นอยู่นู่น อุ้ยสี่ตัวปะนี่
ไม่สี่ตัวอาร์ตถอยอาร์ตถอยเห็นแล้ว ผมว่า เห็นแล้ว
ถอยถอยจ้าถอยจ้า ถอยยาวๆถอยยาวๆถอยยาวๆล้ม
ตบ ถอยถอยต่อถอยต่อถอยต่อ
ไม่เอา AW หรอพี่
จะจื้อช่างกัน
ช่างมันก่อน เจ็บหนัก หนักขั้นสูงสุด
อยู่ไหนอยู่ไหนออกมามอบออกมามอบ
เอามันวิ่งหนีไปแล้ว วิ่งเข้าโกดังไปแล้ว มันเข้าไปฟาร์มของไอ้ห่า
ออกมอบ ออกมอบ
ออกมาแล้วออกข้างนอก พี่กบระวังพี่กบระวัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออกมาแล้ว
ยิงไม่โดน ล้มล้มล้ม
อ๋อ
Double kill.
รีบไปเอา AW พี่อะ
อยู่ไหนแล้วแต่
รีบเอารีบเอารีบเอา เฮ้ย red zone red zone red zone จะลงหัวเขาให้
แค่ได้เปิดทำนานแล้วว่าวุ่นเลย
โอ้ย red zone กลับมาระบาดอีกทีนี่วุ่นเลยกู
ตัวไม่ตัว
<coughs> ระวังเดี๋ยว
เอาเลยไป
red zone ก็ทิ่มเฮ้ยใครมามีคนลง บนหัวเราเลย บักหานั้นเพิ่งลงมามันเพิ่งโดดเพิ่งโดด อุ้ยขอบคุณมากพี่เกือบตาย
Triple kill.
ใส่มาเต็มแรงเลยเกือบบิน บล็อก skill
หมดยัง
บล็อก skill กูอีกต่างหาก
ขอฟาร์มกระสุน AR แป๊บนึง
ได้ 3326
กระสุน ไล่หลอ
อยากเล่น VS ว่ะ VAS ติดพิษแต่ไม่มีชิปอัพตู้ม่วงก็อยู่ข้างล่าง
เออดิ ตอนแรกว่าแถวนี้มันน้อยเก็บเสียง ตามอย่างนี้
เฮ้ยมีคนมาพี่ฝั่งนู้น
หายเยอะเลย
ถอยก่อนไหมเดี๋ยวน้องไปดูร้านค้าตู้ม่วงก่อน
อ๋อเจอแล้วเห็นแล้ว
เชี่ยหน้าเต็มเลย
เก็บเก็บหนักอะเก็บหนักอะ
พี่กบหน้าน้องมีมันโหนสลิงมาแล้วด้วยพี่
กำลังไปกำลังไป โอ้โหมีกี่ตัว
พี่กบสองตัวสองตัว มาพี่ โอเค
อะไรอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวนึงอยู่หลังตู้
มาทับขึ้นอ่ะ
มันอยู่หลังตู้เฮ้ยปาระเบิดพอดีเลย สวยพี่
สอง
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ไอห่าลาก
แกล้งน้อง
ซื้อชิปอัพก่อน
แกล้งน้อง
ตรงนู้นก็มามี VS ไหมเนี่ยพวกนี้ไม่น่ามีหรอกโอ้ย SVD ปืนตะขอก็มา
ตรงนู้นมีนะ
โอเค
แต่ไม่รู้
ซื้อชิปอัพเอาแล้วกัน
แต่ไม่รู้ไปยัง
ชิปอัพอีกชิปหนึ่งได้เลย ไปเก็บ VS กัน
มันต้องมีคนซื้อด้วย นั่นไง
อะไร
อยู่ มันยังอยู่มันยังอยู่
ละแป๊บนึง อันไหนไม่ใช่วะ
กูสอง
เฮ้ยพี่กบน้องมีของแต่งสไนพี่เอาไหม
มีตัว เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเดี๋ยวเคลียร์คนก่อน
ตรงไหนตรงไหน
ไหววะ
หลังไอ้วอนะโอเคหลังไอ้วอนะ มีไม่อีกมีไม่อีกมีไม่อีกพี่ดิ ล้มล้มล้มไอ้นั่นล้มหลังไอ้วอตั้งตะกี้คือล้ม มันไอ้วอสองชั้นว่ะ
เดี๋ยวมันชุบมันว่ามันชุบกัน
จ่อไอ้วอไม่ได้ละ ยิวหมด
แห
อ่ะเอาไปก่อน
ม
ไม่ได้ใช่
แหม รออะไร
ไม่มี
โล่
อ้าว ไอ้วอเขียว เฮ้ย
อุ้ย บอลเลดบอลเลด
เฮ้ยบาเลต เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ไอวอล10ชั้นเลย ไอวอล10ชั้นเลยจังหวะนี้
ไอ้ บอลนาเตอร์
เฮ้ยไหนมา ขวามี ถอยไหมพี่ถอยยาวเลย
ไป
ถอยยาวถอยยาวไม่ไหวไม่ไหว ถอยยาวเลย ถอยยาวยาว
คนนิ่งเลยคนนิ่งเลย
ยาวได้ยาวยาวได้ยาว หน้ามีอีกหน้าไหนวะคุณลูกซองรอเลยนี่ น่าจะอยู่ข้างล่างหัวสลิงไป
ไม่ใช่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ดักเลยดักเลย
กับระเบิด พอดีมี
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เห็นแล้วเห็นแล้วยิงไปแล้วตอดนิดนึง นะ
สวยสวย
จะด้วย
เนี่ยตอนมีมันมีตัวมามันมีตัว
ใช่ไง มันเจออะไร
หลังตู้ก็มี
เอ้ยหลังตู้เห็นแล้วโดดไปแล้ว
นี่อาจจะแบบดูตึงๆนิดนึงนะครับตรงนี้
โอ้โหเป็นล้านเลย
ไปไป
ข้างล่าง ข้างล่างน่ามี ล้มน่าจะล้ม
หลังวงหนึ่งตัว
กระสุนเหลือ14นัดแล้วพี่กระสุนจะหมด กระสุน SMG ซะด้วยประเด็นหายากขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ย
เฮ้ย หลังตู้คอนเทนเนอร์สีเขียว
เออ
รู้ว่ะ
เฮ้ยนั่นวิ่งไปไหนวะ ว้าวว้าวว้าว โดนสะกิดโดนสะกิด เฮ้ย อุ้ยไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โหอย่างเยอะ
อย่างเยอะเลย
ก็เก็บไปเจ็ดนะ
กระสุนก็จะหมด วุ่นเลย
ว้าวด้วย
<laughs>
อย่างนี้เก็บไป5 คิวไปเลย
เอาละครับผมตอนนี้เราก็กลับมาที่เดิมกับตู้สายการบินแอร์ไรไปที่ไหนตายที่นั่นนะครับเราอยู่ในด่านของอะไรเนี่ยพี่
นิวเน็กเอ็กเอ็ก
เวกฮะ
เทล่า
นิวแอร์เทล่าวาซาน
นิวเทล่าอะไร ดูอะไร อะไรสักอย่างนี่แหละ
นิวอะไรสักอย่างเอาง่ายๆนะครับมันคือเกาะสวรรค์อัปเกรดนั่นเองนะครับผม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
อ่านยากเย็นอะไรขนาดนั้น จังหวะนี้นะครับเราจะลงพาท่านผู้ชมไปพบกับจุดใหม่ที่มันอัปเดตนะครับคือซิปเวย์ จุดนี้นะครับแต่ก่อนเป็นจุดร้างนะครับไม่มีอะไรนะครับมีแค่ตึกซากตอนนี้ได้อัปเดตใหม่นะครับเป็นซิปเวย์มีจุดหลายจุด ทีนี้ฟาร์มเยอะแล้วครับผมมีตู้เข้ามา
โอ้
แต่ก่อนมีตู้นะแต่เป็นแค่ตึกร้างโง่ๆเฉยๆนะครับ
เดี๋ยวก็นิว
แต่นี้อัปเดตมาแล้วตรงนี้เป็นสถานที่เหมือนสถานที่หนึ่งเลย เราจะลงไปดูพร้อมกันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับพี่กบดิ่งได้เลย
ไม่ทำอะไร
เอาละครับผมตอนนี้เราก็มาลงที่สถานที่ซิเบแล้ว จะสังเกตว่ามันจะคล้ายกับศูนย์วิจัยสักอย่างนะครับเหมือนสถานที่บังคับบัญชาการตอนนี้ในเรดาร์มีการสแกนบอกว่าเจอมา2ตัวนะครับเรารีบเก็บปืนเลยจังหวะนี้
ตรงนี้
ได้สกาครับผมกับปืนมินิคู่ใจ FC ทักมาอะไรตอนนี้
อ๋อ
กูเริ่มไป 5-6 ตาแล้ววัยรุ่น
วัยรุ่นหรือแบบเอาวัยรุ่น
จนจะปิดคลิปแล้ว เอ้า
โอ้โห
เอ้าใครฆ่าพี่กูพี่กูง่วง พี่กูง่วงเฉย
น้อยไงทีมนอนน้อยหรือมืดๆหน่อย
พี่กูง่วงเฉย
มืดเลยเนี่ยไม่ได้ทำทรงอะไรเลย
เอาไม่โผล่ไม่พงไม่โผล่ หาเหรียญแป๊บ ว้าวพี่ชาย
อะไร โอ้โห
ต่อหน้าเลย ว้ายล่วง ทะลุ
ตายบอ
หัวแตก
อ๋อที่ไอ้ตัวนี้ที่มันคิว
หัวแตก
โอ้โหลบ
ลบ บาตาไทย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่นับไม่นับไม่นับ